ที่นี่การเกิดของเทวดาทั้งหกชั้นบาดนี้ เอิ้นกันว่าครับกามาพจร เริ่มจากสั้น จาตุมหาราชิกาจนถึงสั้นครับ ปรนิมิติสวัสดี ต้องเกิดด้วยการครับผุดขึ้นอย่างเดียว คือเกิดขึ้นโดยมีรูปร่างใหญ่โตและก็เกินที่เกิดด้วยครับปฏิสนธิเขาว่าทั้งแปด แปดจำพวก ก็เกิดแบบไหนคือผู้รู้หลักเหตุผลท่านผู้มีสติปัญญาท่านผู้รู้บุญและก็บาปและก็รู้ธรรม ดังเช่นพระโพธิสัตว์ หรือว่าพวกท่านเทพยดาทั้งหลาย ท่านทั้งหลายเหล่านี้ ต้องการนะครับต้องกำเนิดโดยครับปฏิสนธิแปด แถจำพวก คือจำพวกที่หนึ่งน่ะ เกิดแบบไหน เกิด พวกจำพวกที่หนึ่งเนี่ยเกิดด้วยจิตที่เกิดขึ้นเองครับ คือมีความยินดีมีปัญญามีอุปนิสัยครับร่าเริงแต่ว่าสอบเป็นผู้นำเกิดขึ้นด้วยจิตที่เกิดขึ้นโดยสิ่งซักจูงครับพวกนี้ก็มีความยินดีมีภูมิปัญญาร่าเริงแต่ว่าชอบเป็นคนตาม แล้วก็พวกที่สามเนี่ยครับจิตที่เกิดขึ้นเอง มีความยินดีบ่มีภูมิปัญญาพวกนี้ครับอุปนิสัยเนี่ยครับร่าเริงชอบเป็นผู้นำที่สุดนี่ แล้วก็เกิดด้วยจิตที่เกิดขึ้นโดยมีสิ่งซักนำ มีความยินดีบ่ยินดีอย่างนี้นะครับ ซุมนี้ เพิ่นบอกว่าซุมนี้ละ มีปัญญาร่าเริงแต่ว่าชอบเป็นผู้ตาม มาในผู้ที่เกิดด้วยที่หาเนี่ยเกิดขึ้นด้วยจิตที่เกิดขึ้นมาเอง มีความว่างเฉยมีภูมิปัญญาล่าขึมชอบเป็นผู้นำครับ แล้วก็กลุ่มที่หกนี่เกิดขึ้นด้วย มีสิ่งสักจูง มีความว่างเฉยมีภูมิปัญญาอุปนิสัยเข่งขึมอันนี้ชอบเป็นผู้ตามนะครับ เจ็ดนี่เกิดไปด้วยจิตที่มันเกิดขึ้นเองมีความว่างเฉยอันนี้บ่มีภูมิปัญญาเข่งขึมแต่ว่าสอบเป็นผู้นำอันที่เกิดขึ้นอันที่แปดเนี่ยโดยมีสิ่งซักจูงครับมีความว่างเฉย บ่มีภูมิปัญญานะครับอุปนิสัยก็เข่งขึม อันนี้สอบเป็นผู้ตาม นี่เป็นเรื่องของนะครับเทพยดาบนสวรรค์แต่ในโลกมนุษย์เฮาทั้ง นั่นกถาผู้ใดนะครับทำบุญหลายๆมา ทำความดีหลายๆถ้าจะไปเกิดบนสวรรค์นะครับเป็นเทวดาก่อนจะสิ้นใจตายจากโลกมนุษย์เท่านี้ ผู้ที่จะไปครับ เห็นที่จะไปเกิดจะเห็นนะซุ่มที่จะไปเกิดนี่จะเห็นว่าเห็นต้นกระพฤกษ์แน่เห็นเฮือนทองปราสาทแก้วแน่สิ่งสวยงาม เป็นเทวดาเห็นเทวดาฟ้อนล่ำ เดี๋ยวเห็นกำแพงแก้วเห็นคนบนเรียกว่าเหาะบนอากาศนะครับ แน่นอนครับพวกนี้ หรือว่ามนุษย์ผู้ใดครับ ต้องได้เกิดบนสวรรค์ คันเห็นจังซี่เวลาเขาสิตายนั่นถ้าเห็นจังซี่นะ ได้เกิดบนสวรรค์บ่สั้นไหนก็สั้นหนึ่งแหละครับในจำนวนสวรรค์หกชั้นนี่แน่นอน ในโลกมนุษย์นี่ครับของเฮานี่มีบุคคลพิเศษ พวกหนึ่งเด้ ที่สามารถไปสวรรค์นะพรหมโลกไปนรกทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยครับชาติ แต่ว่าต้องครับ มีความอดทน นะครับมีความอดความทน เพียรพยายามขยัน เข้าฌานภาวนาสมาธิด้วยการปฏิบัติครับอย่างสูงพูนจนได้ครับเอิ้นว่า ฌานห้า แล้วผู้นั้นครับจะมีฤทธิ์เด็กขันผู้ใดสำเร็จฌานห้านี่ ดำดินก็ได้เหาะเหิน เดินอากาศได้ครับสมัยตะกี้ได้บ่มันเดียวนี่หรอก ไปทุกคนทุกแห่งได้นะครับนะถ้ายิ่งผู้ใดนี่ครับได้สมาบัติแปด ยิ่งเห็นบัด ในห้วงจักรวาลนี่นะครับตำราว่า สมาบัติแปดก็คือผู้ที่ได้ครับรูปญาณสี่ คือใดครับเรียกว่าฌานสมาบัติที่สอง สองหยัง อันนี้ก็หมายความว่าญาณสมาบัติที่สามญาณสมาบัติที่สี่นี่ครับ และได้ครับ รูปญาณ สี่นะครับ นะ คืออากาสานัญจายตนะสมาบัติ แล้ววิญญาณจยะ วายตนะนี่ครับวิญญาในวายตนะ สมาบัติ อาจินนะครับอาจินใจ สมาตนะสมาบัติและเนว สัญญา เนวสัญญานาสัญญา ยตมายตนะสมาบัติ และกันเนวสัญญานาสัญญาตนะสมาบัติ มนุษย์ผู้ใดได้สมบัตินะครับได้สมาบัติแปด นี้แล้วผู้นั้นเพิ่นว่าจะมองเห็นสรรพสัตว์สรรพสิ่งต่างๆได้ด้วยอำนาจ ของวิญญาคือมนุษย์ผู้นั้นจะสามารถมองเห็นครับเมืองฟ้าเมืองพรหมความเป็นอยู่ของท่านทั้งหลายเหล่านั้นครับ เห็นบัด จะเห็นด้วยสั้นหรือภูมิของแต่ละแดน ของเมืองสวรรค์ เมืองพรหม อย่างละเอียด จะรู้ว่ากำแพงแก้วจักสั้นกำแพงทองกีสั้นใครเป็นผู้ดูแล รู้การเกิดดับของขับเทพยดารู้การตายของพรหม นะครับของสวรรค์ ของมนุษย์ทั้งหลาย ขอให้มีเรียกว่าสมาบัติแปด ภาวนาให้ได้เถอะเพิ่นว่า ทำให้ได้เถอะ นะ กบัดที่นี่ครับท่านผู้เจริญทั้งหลายครับผม และข้าท่านอย่าหยุดแค่นั้นเด้อเพิ่นว่าอย่าหยุดแค่สมาบัติแปด เท่านั้นครับ พยายามให้ได้ครับอภิญญาหก เพิ่นบอก เฮ็ดให้ได้ คนโบราณได้อีหลีเด้ครับเห็นบอกเขาเจ้ายืนโดนนั่งโดนนอนโดนเอียงทำนองนี้ ได้ครับทิพจักษุ นะครับ ทิพโสตเจโตปริยา นะครับบุพเพนิวา สานุ เอ่อภานุสติฌาน และก็ อาสวัคยญาณ ให้เมื่อมนุษย์ตนใดได้ อภิญญาหกแล้ว มนุษย์ผู้นั้นก็แสดงฤทธิ์ได้ทุกทุกอย่างเช่นว่า อยากจะยกแผ่นดินมาไว้นะครับบนฝ่ามือย่อมทำได้ทำลาวา ยกภูเขาได้คือครับบอกง่ายๆผู้ที่ได้ครับอภิญญาหกเนี่ยนะผู้ใดก็สั่ง ว่าแต่ได้อภิญญาหกนะ เพิ่นบอกว่า ท่านสามารถ ทำทุกอย่างได้ดังใจปรารถนา โบราณมีอีหลีเด้ จะมองทะลุไตรภูมิครับทั้งหมด โดยเลยครับไม่มีสิ่งใดมาปิดบัง มองให้ว่าเบื้องบนถึงพรหมโลก รู้ความเป็นในครับ ในธรรมโลก ดูเมืองมนุษย์ก็เห็นดูเมืองพรหมโลกเห็นแล้วก็เมืองนรกก็เบื้องเห็น เหลียวครับเบื้องเมืองบาดาล ก็ทะลุปูโป่งจักว่านาคมียักษ์ตัวไผเป็นใหญ่เป็นยังจักวัด เออ แล้วก็มองในอากาศนี่สามารถรู้ได้ว่าครับมีอะไรบ้างเนี่ย นอกนั้นนะมนุษย์คนใดก็สร้างคนว่าได้อภิญญาหกแล้ว สามารถจะรู้และได้ยินเสียงของเทวดาเสียงของพระอินทร์เสียงของพระพรหมในเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ หรือแม้แต่เสียงของสัตว์ที่อยู่ในนรกคุยกัน หรือเสียงของปลาเสียงของนกเสียงของสัตว์เดรัจฉาน จำพวกใดก็จะรู้ได้หมด และผู้ใดได้อภิญญาหกนี้เพิ่นว่าสามารถรู้จิตใจของผู้อื่นได้ ว่าไม่ว่าจะเป็นครับใจของพรหมใจของเทวดาใจของมนุษย์ใจของสัตว์ต่างๆและจะสามารถครับระลึกชาติได้นะจะรู้จักที่อยู่ในชาติก่อนๆทุกทุกชาติ จะรู้ว่าเกิดตายเมื่อใดตอนไหนรู้ครับพวกนี้ นะครับ ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง รู้ตลอด ร้อยกับ รู้การเกิดขึ้นและก็ตายมาแล้วเพิ่นว่า ของสรรพสัตว์ต่างๆเนี่ย ตั้งแต่ก่อนเคยสงสัยว่าเอ๊ะปู่มั่นเพิ่นว่าเพิ่นจะตายอายุแปดสิบปีเพิ่นคือบอกได้บอกหลวงตามหาบัวนะ บางคนก็บ่บ่เชื่อเห็นว่าเพิ่นก็ตายอีหลีนี่แสดงว่าอันนี้นะครับเพิ่นบ่เป็นธรรมดาคือกันเด้เนาะอืม แต่ว่ารู้ตลอดร้อยกับ การเกิดขึ้นและก็ตายนะครับ มาแล้วเนี่ยหัวเบิด แล้วก็คนในโลกมนุษย์เฮานี่ สามารถรู้ได้อย่างแต่ว่าอันภาษาบ้านเฮาว่าเนาะ อันโลกมนุษย์นี่ ที่สามารถรู้จังซี่ได้มีชื่อเสียงมีชื่อเสียงหลาย ตั้งแต่สมัยหลายพันปีมาแต่กี้ เพิ่นว่ามีอยู่หลายคนอยู่ดิ เช่นว่าจะเป็นพระโยชีพระฤาษีจังซี่ พระโยคาวจร พระโควาพระโคพระโยคาวจรเนี่ยก็คือว่าผู้ที่บำเพ็ญเพียรทั้งหลายนักพจน์นักบวช แล้วก็พรหมผู้เจริญภาวนาทำจิตใจสมาธิแก่กล้า เช่นเพิ่นระบุไว้ว่ามีอยู่จังพระอาฬดาบสเพิ่นว่าเด้ตำราว่าไว้พระอาฬดาบส แล้วก็สกาลามะโคตรสกาลามะโคตรและพระ อาจารย์เอกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราก็ท่านหนึ่งละ ที่แน่ๆท่านเคยเห็นนะครับชั้นอินชั้นพรหมทุกทุกชั้นขณะนี้พระอาฬดาบสนะครับท่านได้ไปบังเกิดเป็นอรูปพรหม เป็นอรูปพรหมอยู่ที่พรหมโลกชั้นที่สิบเก้าครับ นะเดี๋ยวนี้ พระอาจารย์ของ พระพุทธเจ้า นะเสวยอายุทิพย์เป็นเวลาเท่าไหร่ครับเพิ่นจะอยู่ แปดหมื่นมหากัปบ่แม่นกัปไปซื้อได้มหากัป ยังเหลือเวลาอีกโดนสำหรับท่านครับความจริงแล้ว ผู้นี้นะ ตำราว่าเกือบ เกือบได้นิพพานอยู่แล้ว ยังเหลือแค่นิดเดียว คือเป็นยังว่าจังได้เกือบนิพพานคือหลังจาก องค์สมเด็จครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮาเนี่ยท่านได้ทรงตรัสรู้แล้วท่านตั้งใจเด้ว่าจะไปโปรดนะครับพระอาฬดาบสก่อนผู้ใดทั้งบัดเลยนะครับเพิ่นว่าแต่ว่าท่านทรงเล็งทิพยานเบิ่ง เออดูแล้ว ท่านรู้แล้ว ว่าพระอาจารย์ อาฬดาบส ได้ละสังขารก่อนท่านตรัสรู้เพียงเจ็ดวันนะครับเท่านั้นเอง รู้ก่อนเพียงเจ็ดวัน โดยครับ โปรดบ่ได้ครับเพราะหยังเพราะว่าเป็นอรูปพรหม เป็นหยังยังไปบ่ได้ไม่มีรูปร่างหน้าตาครับเดี๋ยวนี้ นะแล้วนอกจากท่านอาฬดาบสแล้วก็มี ท่านฤาษีดิ ฤาษีนารอดฤาษีนาฤาษีนาราดาบส ฤาษีนาราดาบสและก็ฤาษีอีกองค์หนึ่ง ฤาษีนาราดาบสนี้ท่านได้บำเพ็ญตนตบะแก่กล้าครับ บารมีสูง จนห่วยสามารถล่องขึ้นลง พรหมโลก ขึ้นลงขึ้นลงพรหมหรือพรหมโลกอันเป็นสวรรค์ชั้นของพระพรหมได้นะครับเพิ่นไปได้ อันนี้เรื่องของพระพรหมสิบหกชั้นนะผมก็ว่ามาพี่น้องฟังครับอ่าก็เอาไว้ตอนท้ายจังนั้นจะพาจะพาว่า ตอนนี้คุยกันเรื่องของ ดาราดาบททั้งก่อนเนาะ เมื่อไปบนพรหมโลกแล้วครับ ฤาษีตนนี้แหละครับผม ที่เป็นผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาของพวกพรหมอย่างมากเลยทีเดียว ครั้งหนึ่งนะ ครั้งหนึ่งบนสวรรค์ บนสวรรค์นี่ครับชั้นฟ้ามันเกิดเดือดร้อนเพราะว่าพวกอสูร พวกอสูรไปรบกวนสวรรค์ชั้นฟ้าเดือดร้อนกันไปปั๊ด ก็ได้ท่านฤาษีเนี่ยครับนารานี่แหละครับ ซอยปราบพวกอสูร นะ จนราบคาบเลย บรรดาอสูรแพ้ฤทธิ์อานุภาพฤาษีนารา จนปั๊ด ซื้อฤาษีนะครับนาราเนี่ยก็เลยเป็นที่เลื่องลือในหมู่มวลพรหมทั้งหลาย และพระฤาษี ที่ได้ผ่านพรหมโลกที่สำคัญสำคัญอีกอยู่หลายท่าน เช่นว่าพระนะครับวิสุทธิ์นะครับพระวิสิทธิ์ พระวิสวามิตรนะครับพระวิสวามิตรนี่ก็ผู้หนึ่งบ่ เพิ่นว่าไว้ขอโทษนะคันผู้ข้าจำผิดผู้รู้ขออภัย นะ เมื่อท่านได้ฌานนะครับ แล้วก็ได้ไปสนทนากับบรรดาพวกพรหมทั้งหลาย แล้วท่านเหล่านี้ก็ได้นำเอาบาเนี่ยบทสวดนะครับ บทสวดมันตะจากพระพรหมลงมาและก็ทายทอดสู่มวลมนุษย์ในโลกยุคนะครับแรกเลยฤาษีวสิทธิ์ และฤาษีนะครับ วิสวามิตร จึงนำเอาคำสวดเนี่ย คำอวยพรต่างๆลงมาบอกมนุษย์ด้วยกันแบบบามุปปะทะนะครับ คือว่าถ่ายทอดกันแบบปากต่อปาก คนรู้จักกันในยุคต่อมาก็ว่านี่แหละครับคัมภีร์พระเวทเนี่ยครับ ในยุคนั้นก็ในอินเดียนี่นะพระเวทเนี่ยมีความสำคัญมากเลยทีเดียวดิ บ่ว่าจะเป็นฤคาเวท ยุทุลเวทนะครับสามเวทอาถรรเวทหรือว่าอาถรรพ์อย่าง เวทมนต์เนี่ย ฤาษีเหล่านี้แหละ นำมาถ่ายทอด นำมาถอดถ่ายทอดให้มนุษย์ได้เรียนเพราะว่าท่านเหล่านี้ครับได้ฌานนะครับสามารถรู้เหตุการณ์ต่างๆจากทุกมุมของพรหมโลก และสวรรค์ต่างๆแล้วการที่จะได้ฌานตามที่กล่าวมานี่นะ วายต้องใส่ความพยายามอย่างหนักเลยครับ และการครับเจริญภาวนาเนี่ยครับความจริงแล้วมันเป็นเรื่อง ยากครับยากที่จะเว้าให้ท่านผู้ เอ่อจะรุ่นทั้งหลายรู้ครับอย่างละเอียดผมก็พยายาม อ่านตั้งเป็นสิบสิบเป็นร้อยๆเทื่อก็ว่าจักบ่เนี่ย แต่ว่าก็ผมจะพยายามครับเท่าที่ถอดความมาได้ สามารถของผมมีเท่าไหร่ก็ว่ากันเท่านี้ละ ศึกษาเรื่องเหล่านี้เพื่อบอกไว้ ฟังไว้หาเอาไปค้นคว้าต่อเพิ่มเติมนะนะ เออ เชื่อหรือว่าเชื่อก็นั่นนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเว้ย นะหากท่านที่มีปัญญาย่อมรู้ดีนะครับเอออันนี้ก็ได้ ถ้าผมจำผิดจำถือมากครับต้องกราบขออภัยท่านผู้ดูทั้งหลาย ตีเตียนไปแน่นะครับซอยกัน